เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ฝนตกฮำลุงแผน เอ๊ะ เปียกเบิดนี่ ฟ้าเหลื่อมฟ้าปาบอยู่ เปียกเบิดเลย เบิ่งเอาเบิ่ง เห็นบ่ แผ่นคลุมผ้าใบไว้ก็บ่อยู่ มันเครื่องน้ำดำ กระดาษเปียกเบิดเลย เอาบ่อยู่ ฟ้าฮ้องปื้มๆ มาพุ้นนั่น เออ นี่ผมลุงแผนเปียก โต๊ะก็เปียก เออ มันมาแบบบ่ได้ตั้งโตเลย <laughs> แต่ว่าก็เหลืออยู่ 2 ล้าน เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไปคลุมผ้าไว้ รินมาเงียบๆ ตอนนี้ รินมาจักหน่อย โอ้ แต่ว่าจะฟ้าตกได้ ให้ลุงแผนเก็บกระดาษแล้วแล้วก่อน นี่ผมลุงแผนมาคลุมผ้าใบไว้ แต่ว่าก็ได้แต่คลุมมันสิอยู่ได้ส่ำใด โอ้ย ฝนแม่ เอา แต่พื้นเนาะ พื้นที่ของพี่น้องตกบ่ตอนนี้ ณ เวลาตอนนี้คือประมาณตี 3 กว่าๆ นี่แหละ ตก แต่ว่าก็ตกบ่แฮงดอก แต่ว่าเฮ็ดให้เฮาเปียกได้ แต่ว่ากระดาษลุงแผนก็เปียกบ่หลายดอก เพราะว่าลุงแผนคลุมผ้ายางไว้อยู่ กันมันเปียก เดี๋ยวของสิหัก นั่นเป็นพื้นที่ศรีราชาและพี่น้องอยู่ แต่พื้นที่ของพี่น้องตกบ่ช่วงประมาณตี 3 กว่าๆ นี่ เบิ่งฟ้าครึ้มๆ มืดตื้อๆ เลย ฟ้าเหลื่อมฟ้าผ่ามาแล้ว เบิ่งผมลุงแผนเปียก เอ้ย เห็นบ่ เนี่ย ปกๆ ลงมาฝน เห็นบ่ เปียก เปียกหมดยอดเลย แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่หักดอก เพราะว่ามันเปียกบ่หลาย เพราะว่าลุงแผนเอาผ้าใบคลุมไว้อยู่ กระดาษเต็มรถเลยนี่ นี่ประมาณ 800 กว่าโลนี่แหละมั้ง แต่พื้นที่ของพี่น้องฝนตกบ่ครับ ช่วงประมาณตี 3 กว่าๆ นี่แหละ ที่ลุงแผนถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะ แต่ว่าอย่าฟ้าวตกอีกเด้อ ให้ลุงแผนเก็บกระดาษแล้วก่อน เดี๋ยวมันสิเก็บไปแล้ว มันเหลืออีกอยู่ประมาณ 2 ล้านนี่แหละ นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณครับ หลายๆ ครับ สวัสดีครับ